สวัสดีครับอยู่กับ TGG นะครับผมวันนี้อยู่กับ Unbox อีกแล้วนะครับผมปืนของเล่นเรามาให้ Unbox กันรัวๆนะครับผมวันนี้พิเศษเลยมี 2 กล่องเลยนะครับผม เราไม่ค่อยได้เจอปืนของเล่นที่เรามากันที 2 กล่องใช่ไหมครับบอกใบ้ก่อนวันนี้เป็นปืนเจลไฟฟ้านะครับผมปืนเจลไฟฟ้า เดี๋ยวขอเริ่มเปิดกล่องใหญ่ก่อนนะครับเพราะตัวปืนอยู่ในกล่องนี้เนาะตัวนี้เป็นกล่องเสริมนะครับผมกล่องวันนี้เล็กนิดเดียวนะครับผมแล้วก็เป็นกล่องกระดาษนะครับไม่มี marking อะไรบนกล่องเลยฉะนั้นเราไม่รอช้าลุยเลยอ้าวผิดทาง โอ้มาถึงก็เลยนะครับผมไปเลยครับผม เปิดมานะครับผมเจอโฟมนะครับเจอโฟมนะครับเจอกระสุนโฟมนะครับซึ่งจริงๆก็ไม่รู้ให้มาทำไมเพราะว่าจริงๆมันปืนเจลนะ <laughs> โอเคครับวันนี้เราอยู่กับ MPX ของ Lehui เลยนะครับผม MPX ของ Lehui เลยของ Lehui นะครับก็คุณภาพคับกล่องอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้เป็นปืนกลเล็กนะครับมันก็เลยกล่องนิดเดียวนะครับผมในกล่องได้มาเป็นตัวปืนนะครับได้ชุดพันท้ายมานะครับได้ ปากกระบอกปืนมานะครับแล้วก็ได้ magazine มานะครับผมเดี๋ยวขอเอาออกมาเลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรนะครับโอ้แน่นเลยนะโอ้แน่นเลยนะครับผมโอเค ต้องค่อยๆค่อยๆแงะนะครับผมเดี๋ยวโฟมเดี๋ยวกระดาษเสียนะครับ โอเคพันท้ายออกมาก่อนนะ magazine ออกมาก่อนอันนี้มีปากกระบอกปืนนะแล้วก็มีข้างล่างอีกนะครับข้างล่างมีอีกนะครับ ข้างล่างมีหกเหลี่ยมให้นะครับแล้วก็มี อ๋อนี่เหมือนมีปากกระบอกปืนอีกอันนึงให้นะเดี๋ยวเอามาลองให้หมดเลยนะครับโอเคในกล่องหมดแล้วนะครับไม่มีแบตให้ไม่มีลูกเจลให้นะครับผม โอเคขอขยับก่อนนะครับผม สำหรับตัวปืนนะครับผม เราก็จะได้มาตัวนี้ก็เหมือนประกอบมาแล้วกึ่งๆประกอบมาแล้วจริงๆก็ใส่แม็กเล่นได้เลยนะมันก็มีท่อมีอะไรให้อยู่แล้วนะครับผมตัวเนี้ย พอแกะกล่องมาเราได้ขาวกับน้ำเงินมานะครับเขาทำเพื่อเป็นกฎเกณฑ์ทางกฎหมายเนาะ Lehui ตัวนี้ก็เลยใส่มาเป็นน้ำเงินขาวนะครับเพื่อทำตามกฎหมายนะครับเพื่อระบุให้เป็นปืนของเล่นนะครับนั่นก็เป็นที่มาของกล่องเล็กตัวนี้เลยนะครับกล่องเล็กตัวเสริมตัวนี้นะเพราะว่าตัวนี้นะครับเขาให้เป็นกรอบสีดำมาให้นะครับผม เขาก็จะให้เป็นกรอบสีดำมาให้ มีดูซิมีกี่ส่วนนะครับผมก็ จะมีนะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็น upper receiver นะครับเป็น upper receiver แล้วก็มี lower receiver นะครับมี lower receiver นะเพราะว่าด้ามจับมันดำมาอยู่แล้วเนาะแล้วก็มี อ๋อประกับหน้านะครับประกับหน้าก็จะประกอบกันแบบประมาณ อย่างนี้เนี่ยประกอบกันไปอย่างนี้นะครับผมยังไม่ได้แกะนะครับผมตอนนี้ยังขออนุญาตยังไม่แกะแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไปก่อนนะครับยังไม่ได้แกะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีผลต่อการเล่นอะไรนะครับมันแค่เปลี่ยนเป็นสีดำเท่านั้นนะ กล่องนี้ก็เลยยังไม่มีอะไรนะครับขอไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาดูตัวปืนนะครับมาประกอบกันนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับผม เมื่อกี้มันให้ หกเหลี่ยมมาด้วยผมลืมเอาหกเหลี่ยมออกมาว่ะ ลืมเอาหกเหลี่ยมออกมานะครับ โอเค โอเคนะครับ มีหกเหลี่ยมนะครับ ที่หกเหลี่ยมต้องใช้ก็คือน่าจะต้องใช้กับพันท้ายนะครับผม เพราะว่าพันท้ายเนี่ย เห็นเลยนะครับ ตูดข้างหลังนะ เป็นรางติดอุปกรณ์นะครับ <laughs> จริงๆ ถ้าใครไม่ใช้พันท้ายนะ ก็ ติดอย่างอื่นได้นะครับ เท่ๆ ติดเป็นอะไร เป็นกระป๋องน้ำเหรอไว้ดูดน้ำเล่น <laughs> สมมุติ โอเคครับ เหมือนจะต้องถอดก่อนนี่ปุ่มอยู่ข้างบนนะ ปุ่มดึงออกมา ดึงพันท้ายออกมาเลยนะครับ แล้วก็อันนี้มันเนี่ยมันมีเหมือนเป็นตัวยึดให้อยู่แล้ว ก็เหมือนติดอุปกรณ์เสริมทั่วไปนะครับ ก็นี่ไล่ออกมา ตรงกลางพอดีเลยนะ พอดีเลยนะครับผม ขันเข้าไป ขันเข้าไป นะ ขันเข้าไป มันจะต้องรูมันจะต้องตรงกับร่องนี้นะ รูที่ก้านเหล็กเข้ามานะครับผม เดี๋ยวเล็งดีๆนะครับ อย่าจะใส่ผิดแง่งนะ จริงๆมันก็ต้องพอดีแหละ มันอยู่ตรงกลางพอดีนะครับผม แต่ก็เผื่อไว้นะ เผื่อมันเลื่อนหรืออะไร พอใส่เสร็จปุ๊บก็ใส่กลับเข้าไปกดปุ่ม ตบเข้าไป ได้พันท้ายแล้วนะครับผมMPX นะครับผม นี่ Sig Sauer นะครับ MPX นะครับ Sig MPX นะครับผม เท่มากเลยนะ marking ดูสกรีนลงไปในตัว body เลยนะครับ Sig Sauer MPX ดูดิ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับผม ปากกระบอกปืนนะครับ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ เพราะว่าเพื่อที่จะ เขาเรียกว่า เกลียว 14 นะครับโซนเข็ม ปากกระบอกน้ำเงินนะครับ เพื่อเลี่ยงกฎหมายนะครับ ถ้าใครเปลี่ยนนะครับ ก็อยากเปลี่ยนก็ โอ้เปลี่ยนเป็นเอาวันนี้เป็นโลหะด้วยนะ สีดำเป็นเหล็กว่ะ นะ สีดำเป็นเหล็กเลยนะครับผม สวยงามเลย สวยงามเลยนะ ให้อันเหล็กมาด้วยก็ดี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 ถ้าใส่ก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวใส่ให้ดู ถ้าใส่สีดำก็จะเป็นอย่างนี้ โลหะนะ ได้ยินเสียงไหม นะกิ้ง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 นะ โอ้โห เป็นไง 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 ครอบได้ไหม ครอบไม่ได้นะ โอเค ก็ถ้าเปลี่ยนสีดำก็คงใส่อันนี้แหละเนาะ สีดำนะครับผม มันก็สวยดีนะ MPX โอ้โห สวยงามเลยนะครับผม ทีนี้ก็ดู magazine นะครับผม ดู magazine ก็ตามฉบับ Lehui เลยนะครับผม เป็น magazine แบบเฉพาะตัวนะ ก็คือ ไม่เข้ากับพวกไหนอีกแล้วนะครับผม ก็คืออันนี้เป็นแม็กของ MPX เลยนะครับผม จริงๆมันก็เป็นแม็กมาตรฐานเข้าไปของ MPX แหละ อย่างนี้นะครับ แต่ว่าก็ด้วยความที่มันเป็น Lehui นะ <laughs> มันก็เลยต้องทรงนี้นะครับผม ตอนนี้นี่ดูเหมือนจะปลดฝั่งนี้ได้ด้วยนะ ได้เว้ย โอ้โห ปลดแม็ก2ฝั่งครับผม นะครับผม จริงๆแพลตฟอร์ม Lower เนี่ย น่าจะคุ้นเคยกันดีนะ มันเป็นแพลตฟอร์ม M4 เลยนะ มันเป็นทรง M4 นะครับผม ฝั่งนี้ก็มีปลดแม็กตรงนี้นะ ฝั่งนี้ก็มีปลดแม็กตรงนี้นะครับ แล้วก็มี เปลี่ยนโหมดนะครับ 2มืออีกแล้วนะ 2มืออีกแล้วนะ เปลี่ยนโหมด2มือนะ 2ฝั่งใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ก็ถือว่าตัวนี้นะครับ ให้มา2ฝั่งเลยนะครับ ทั้งปลดแม็กนะครับ ทั้งเปลี่ยนโหมดนะครับ 2ฝั่งดีดีดีนะครับ แล้วก็มีปุ่ม ดีดโบด้วยนะครับ ลองดึงดู ดึงไม่เกิดอะไรขึ้นลองปิดดู นี่พอปิดมันถึงจะดีดฝาคัดปอกนะครับผมลองเปิดให้ดูใหม่นะเวลาเราดึงเนี่ยมันก็จะดึงโบว์ไปนะครับแล้วก็ไปล็อกข้างหลังนี่เห็น gearbox แล้วไปล็อกแล้วนะครับ แล้วก็ กด เจ๊นะดีดโบนะครับดูมันอาจจะมี blowback นะถ้าดีดอย่างนี้ได้ไม่รู้มี blowback หรือเปล่าเดี๋ยวลองยิงดูนะครับผม ก็เหมือนจะประกอบเสร็จแล้วนะ MPX ไม่มีอะไรมากนะครับใส่พันท้ายนะครับใส่แม็กก็น่าจะเล่นได้แล้วที่ต้องประกอบหนักๆก็อาจจะเป็น ตัว body นะใครอยากเปลี่ยนนะครับผมใครอยากเปลี่ยนนะอันนี้ต้องมาดูกันอีกทีเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะใครประกอบไม่เป็นนะครับใครถอดปืนไม่เก่งนะครับผมก็ ส่งร้านดีกว่าแนะนำส่งร้านดีกว่านะครับหรือนะครับตัวนี้นะครับรับมาจาก MikeyToys นะครับผมรับมาจาก MikeyToys หากใครสนใจ MPX นะครับจาก MikeyToys บอก MikeyToys ว่าให้เปลี่ยนมาให้เลยนะครับให้เปลี่ยนมาให้เลยในกล่องก็ได้นะครับเดี๋ยวให้เขาเปลี่ยนให้นะครับเราจะได้สีดำมาเลยนะเพราะว่าสีขาวน้ำเงินเนี่ยมันแค่ ออกมาจากจีนนะครับมันต้องเป็นสีนี้นะแต่พอมาถึงไทยแล้วอ่ะเขาก็สามารถเปลี่ยนสีดำแล้วส่งให้เราได้นะครับผม ก็เป็น option เสริมนะใครชอบสีนี้มันก็เท่ดีนะมันก็ดูแบบว่าสดใหม่ดีไม่แบบดำล้วนเกินไปแต่ดำก็โคตรเท่เลยนะครับสีดำก็เท่มากนะเดี๋ยวผมเนี่ยหยิบ lower ให้ดูเนี่ยสีดำมันก็เท่นะครับผม ดูนะครับเบ้านะครับก็มี marking เหมือนกันนะแล้วก็เนี่ยมันมีเบ้าสำหรับปุ่มอะไรเนี่ยคือมันต้องค่อนข้างไอ้นี่หน่อยอะ ต้องค่อนข้างมี skill ในการแงะหน่อยนะครับผม ใครแงะปืนไม่เป็นก็ให้เขาแงะให้ดีกว่านะครับให้เขาประกอบมาให้ดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียนะครับผมไม่เสียนะไม่เสีย แล้วก็ให้เขาแพ็คสีน้ำเงินส่งมาติดมาอย่างนี้แทนนะ โอเคนะครับผมอันนี้น่าจะประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวใส่แบตเตอรี่นะครับตัวนี้ใส่แบตเตอรี่ข้างหน้าเลยนะข้างหน้าเลยนะสายอยู่นี่เลย สายอยู่ตรงนี้นะครับ Lehui ต้องเป็นปลั๊กดำ SM นะครับผม เป็นปลั๊กดำ SM นะครับตามสไตล์ Lehui นะครับเดี๋ยวลองใส่แบตเตอรี่ดูนะครับแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ในประกับหน้านะที่ มันก็จะ ไม่ค่อยเยอะนะก็ต้องใช้แบตก้อนกุดๆแบบนี้นะครับผมก้อนกุดๆแบบนี้นะใส่เข้าไป นะมันก็จะแบบเห็นแบตนิดนึงอ่ะนะมันก็จะเห็นแบตนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับผม มันก็ทำอะไรไม่ได้ก็น่าเสียดายนะครับก็น่าเสียดาย แต่เราใช้เพื่อการทดสอบไปเฉยนะครับใครมีแบตเล็กกว่านี้ก็อาจจะใส่เข้าไปได้ลึกกว่านี้นะครับผม จริงๆว่ะมัน น่าเกลียดนิดนึงนะ <laughs> แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับมันก็ดีไซน์มาอย่างนี้นะเดี๋ยวลองยิงดูนะลองลั่นไกก่อนนะ semi โอ้โหเสียงดัง เสียงดังนะครับเสียงดังเลยแล้วก็ auto ครับ โอเค auto นี่ดู นี่ผมใส่แบต11นะแต่ auto รู้สึกไม่ค่อยรัวฮะหรือแบตผมจะหมด ไม่รู้ก็ไม่ได้รัวมากนะรู้สึกปืนอื่นที่มันรัวได้กว่านี้นะอ่ะถอดแม็กลอง เดี๋ยวมาดูปั่นแม็กนะครับมีปั่นแม็กหรือเปล่า มีนะครับผม โอเคมีปั่นแม็กนะครับผมถ้างั้นมาลองใส่กระสุนแล้วมาลองยิงกันดูหน่อยหนึ่งนะครับ นะครับผมใช้ลูกแข่งของ LDT นะครับผมWall Interest นะครับใช้เพื่อทดสอบนะ ใส่แม็กครับปั่นแม็ก โอเคนะมาลองยิงกันหน่อยนะครับผม โอเคครับมาลอง MPX นะครับผมลองยิงดู โหแรงอยู่นะ โอ้แรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ เอาใหม่เอาใหม่ครับลองดู โอ้ยิงข้างล่างแถมข้างบนลมให้ด้วยนะครับโอ้สุดยอดสุดยอดแรงแรงแรงใช้ได้ครับแรงใช้ได้ อ่ะก็ที่ไปลองยิง MPX มานะครับก็โอเคดีนะครับผมก็ยิงได้ปกตินะยิงออกดีอยู่นะครับเสียงก็แน่นๆหน่อยนะแต่ความแรงยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเทสระยะใกล้นะครับผมเดี๋ยวยังไงขออนุญาตไปเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวหาแล้วเดี๋ยวรวบรวมรายละเอียดมาให้ดูกันนะครับว่า ความแรงยังไงนะครับยิงยังไงแล้วก็เผื่อมีลูกเล่นอะไรอีกนะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามนะครับผมรีวิวตัวเต็มของ Sig Sauer MPX ตัวนี้นะครับสวยๆงามๆเลยผมว่าโอ้มันเป็นกลเล็กที่ค่อนข้าง มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะยังไงก็สำหรับคลิป Unbox MPX ตัวนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมกดถูกใจถ้าคุณถูกใจนะครับกด Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งไว้เพื่อติดตาม TGG ในการรีวิวปืนของเล่นอื่นๆในครั้งต่อไปนะครับแล้วก็นี่รอดูรีวิวตัวนี้ได้เลยนะแล้วก็ถ้าใครชอบก็แชร์เพื่อนๆดูกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย